ไปไหนมา หาอ้อมบ้าน ฮะ หลุดออกจากประตูบ้าน ดู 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 นี่ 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 ดู ตูม เรียบร้อย อืม เหยียบชามข้าวตัวเอง เออ แล้วได้กินไหมทีนี้ หืม เราได้กินไหม ฮะ เราได้กินไหมน้ำกระจาย ฟุ้งกระจาย เปื้อนหมด โอ้ ดู หลุดมือตั้งแต่สี่โมงเย็น เพิ่งหาตัวเจอ ตอนนี้กี่โมงกี่ทุ่ม ไปดูสภาพเปื้อนมา โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ปลาทู บ่ได้แล้ว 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 อันตรายบัดนี้ แม่บ่ให้หลุดแล้วบัดนี้ โอ้ย เฮาก็ห่วงขายของ เฮาก็มานึกว่าเพิ่นสิ สิหายไปนานปานนี้